พี่คะอันนี้อะไรคะพี่คะอันนี้
อันนี้เงากวนอูค่ะ เงาเจ้ากวนอู ตัวนี้ยังไม่ได้สายพันธุ์เลยค่ะ
ง้าว ง้าวกวนอู
ตัวนี้เพิ่งไปได้มา
แต่ทำไมมีด่าง
ใช่ มันสมบูรณ์มาก
บาง อ๋อบางที่ไม่มีด่างนะพี่ใช่ไหม
ค่ะใช่
นี่
แต่มาอยู่กับเรามันงามมาก
ดู
ตอนไปเอามาน่ะ
ใช่
แต่เจ้าของก็จะใบเล็กมากเลย
อ๋อง้าวกวนอูแล้วด่างสีขาวมาหนูหนูเห็นส่วนมากหนูเห็นจะ
เออมาสมบูรณ์มากอ่ะ ค่ะ
จะพื้น
มัน ค่ะ ใช่
แต่นี่มีด่างมาด้วย
ใช่ สวยมากเลย
สวยมากเลยค่ะต้นเนี้ย
เนี่ยเพิ่งจะได้มาใหม่อะค่ะ
โอ้โห
ตอนอยู่กับเจ้าของเขาไม่ค่อยได้บำรุงไง
อืมนี่นี่นี่แล้วใต้ใบเขามี
สวยอะ
ใช่นี่ค่ะ ใต้ใบเขามีหูด้วยแล้วดูนะคะนี่ค่ะ
ว่าบาท
แดงแล้วมีลายจุดขาวๆแซมมาด้วย ค่ะสวยมาก พี่ก็บอกง้าวกวนอู สวยจริงๆค่ะ
ใช่ไหม
พี่ถ้ากระถางพี่ถ้ากระถางนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
โอ้อันนี้หลักสองไปแล้วมั้งเพราะว่าเป็นไม้เก่าแก่เลยอะเพราะว่าเขามีเขี้ยวรอบตัวเลยนะ
เนาะ โอ
เขาหลายต้น้มากเลยอะค่ะ
ใช่ใช่นี่ค่ะ
เราเพิ่งจะเพิ่ง
สมบูรณ์มากดูนะคะ
เพิ่งรับเข้ามาอนุบาลใหม่อะ
อันนี้หลักสองขึ้นนะคะนี่ค่ะ คือสามารถแยกได้เลยอ่ะ แยกกระถางได้แล้วตัวเนี้ย
ไปแบกเอาเอา